ย พี่น้องเอ้ย จะแดดจะฝนยังไงนะเราก็มาทำเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และ ประชาชนไทยของเรานะเพื่อให้ได้ ประโยชน์สุขนะให้ได้ความมั่นคง เป็นประโยชน์ต่อทุกๆชีวิต นะ เรียน นายกรัฐมนตรี มาเลเซียนะ ณสถานทูตมาเลเซีย แห่งประเทศไทยนะ เรา มวลชนคนดี ในประเทศไทยนะ กลุ่มคปท.ศปปส.กองทัพธรรม และประชาชนคนดีในประเทศไทยนั้น นะ ปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียนั้นนะเป็นไปอย่างดีเป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะประโยชน์สุขให้แก่กันและกันนะวันนี้เราจึงมาแสดงเจตจำนงนะเรามายื่นหนังสือแสดงเจตจำนงนะให้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้นได้ทบทวนได้พิจารณาการแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรนะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้นเป็นนะเป็นประธานอาเซียนอยู่ณขณะนี้ เนื่องจากว่า นะคุณทักษิณชินวัตรนั้นนะมีประวัติมีความจริงในประเทศไทยที่คดโกงคนไทยไปกว่าแสนล้านนะ คดโกงคนไทยไปกว่าแสนล้านถูกตัดสินแล้วนะครับแล้วก็นะถูกตัดสินลงโทษนะจำคุกแปดปี นะหนีไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปี นะกลับมาอ้างว่านะสำนึกผิดแล้วยอมรับผิดแล้วขอพระราชทานอภัยโทษนะ จากนะพระมหากษัตริย์พระองค์ก็มีพระกรุณาธิคุณลดโทษให้คุณทักษิณเหลือหนึ่งปี เมื่อลดโทษให้หนึ่งปีนะโดยให้จำคุกหนึ่งปีนะปรากฏว่านะ ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบกันว่าเอ๊ะ นะจำคุกหนึ่งปีนะมันจริงหรือเปล่านะเท่าที่พบก็คือว่าไม่ได้มีการจำคุกจริงเลยและตอนนี้ก็มีหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆออกมาโดยเฉพาะแพทยสภาที่ตรวจสอบว่าที่คุณทักษิณบอกว่าป่วยวิกฤตจริงนะที่ไม่ต้องติดคุกนั้นปรากฏว่าเมื่อตรวจสอบแล้วนะแพทยสภาของประเทศไทยก็ตรวจพบว่าไม่มีหลักฐานนะเชิงประจักษ์ว่าคุณทักษิณนั้นป่วยวิกฤตจริงนะและเป็นที่กันรู้กันในประชาชนไทย นะว่า เป็นการป่วยหลอกนะป่วยวิกฤตหลอกและข้อมูลมันก็เด่นชัดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอย่างนี้เป็นต้นและอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะของปปชของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและคณะอื่นๆอีกที่ นะเป็นลักษณะไปที่จะสร้างผลเสียให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทย เพราะฉะนั้น ประวัติของคุณทักษิณนั้นนะมาจนถึงทุกวันนี้ยังมีคดีต่างๆที่ นะเป็นคดีที่นะสร้างผลเสียให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยอย่างหนักหนาสาหัสอย่างยิ่งนะและ คุณทักษิณนั้นนะก็มีลักษณะนะที่ครอบงำนะพรรคการเมืองในประเทศไทยอยู่นะครอบงำพรรคการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้อย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะมีนโยบายหลายๆอย่างนะที่ เรา นะประชาชนชาวไทยนั้นได้ติดตามข้อมูลตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยนะมีนโยบายหลายอย่างที่เป็นผลเสียต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนไทยนะในสายตาของประชาชนไทยเราได้พบข้อมูลเช่นนั้น ดังนั้น นะ ถ้า ทางมาเลเซียนะทางนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะมีความปรารถนาที่จะ มีมิตรไมตรีที่ดีกับประเทศไทยซึ่งไทยก็ปรารถนาที่จะเป็นมิตรไมตรีที่ดีกับประเทศมาเลเซียนะ ในองค์ประกอบของประเทศมาเลเซียโดยเฉพาะผู้นำของประเทศมาเลเซียนะนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียก็ไม่ควรนะจะส่งเสริมให้ส่งไม่ควรจะส่งเสริมสนับสนุนให้คนมีข้อมูลนะมีข้อมูลมีเนื้อหาที่จะทำลายชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยนั้นได้ตำแหน่งต่างๆนะโดยเฉพาะตำแหน่งต่างๆนั้นสามารถเอื้อที่จะทำให้นะคุณทักษิณนั้นนะใช้เป็นช่องทางในการหลบหนีความผิดนะจากประเทศไทยเพราะตอนนี้ในกฎหมายไทยนั้นคุณทักษิณไม่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้นะถ้าศาลไม่อนุญาตอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะกรณีอย่างนี้เนี่ยนะถ้าในประเทศไทยเราจะมีคำสอนของพระพุทธเจ้าของศาสนาต่างๆเนี่ยยืนยันว่านะการคบคนชั่วเป็นมิตรนั้นนะจะนำความเดือดร้อนมาให้จะนำความหายนะมาให้นะ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยท่านก็จะได้รับความเสียหายนะได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนะ ทั้งประเทศมาเลเซียและประเทศไทยเองก็จะได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายในแง่เชิงต่างๆนะแต่ถ้าท่านคบคนดีเป็นมิตรนะท่านแต่งตั้งคนดีคบคนดีเป็นมิตรนะก็จะเกิดนะประโยชน์สุขเกิดความเป็นมงคลความดีงามเกิดประโยชน์สุขทั้งสองประเทศนะเราอยากจะให้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้น ได้ทบทวนนะได้ทบทวนการแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนคือของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้นนะนะอยากให้ท่านทบทวนว่ามันจะเกิดผลเสียต่อมาเลเซียและประเทศไทยหรือไม่นะอยากให้ท่านได้ทบทวนสิ่งนี้เพราะเราดูแล้วมันนะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดผลเสียทั้งสองประเทศนะประเทศไทยก็จะได้รับความเสียหายประเทศของมาเลเซียก็จะได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะทั้งสองประเทศนั้นไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะมีแต่จะได้รับทุกข์โทษภัยได้รับปัญหาได้รับความเดือดร้อนได้รับความไม่ไว้วางใจทั้งสองประเทศนะถ้าแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรนั้นเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนนะอันนี้เราอยากให้ท่าน เก็บข้อมูลหน่อยนะจะแต่งตั้งใครๆเนี่ยน่าจะแต่งตั้งคนดีที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกมันจะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของอาเซียนเรานะ แต่ถ้าท่านไปแต่งตั้งคนชั่วคนมีประวัติคดโกงคนมีประวัติทำชั่วทำเลวทำร้ายในแง่เชิงต่างๆขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียนนั้น มันจะเสียหายทั้งอาเซียน อาเซียนมีลักษณะอย่างนี้หรือ นะมันจะเสียหายทั้งอาเซียนและเสียหายตัวของท่านเองด้วยเราก็ไม่อยากให้ท่านเสียหายนะไม่อยากให้ท่านต้องเดือดร้อนด้วยพลังความชั่วของคนชั่วนะ
ไม่อยากให้ท่าน
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ท่านเดือดร้อนไม่อยากให้ท่าน
เดือดร้อนไม่อยากให้ท่านเสีย และประเทศไทยเราก็ไม่ต้องการความเดือดร้อนไม่ต้องการความเสียหายเราอยากให้ทั้งประเทศไทยทั้งมาเลเซียทั้งอาเซียนนั้นได้รับประโยชน์กันได้รับความเป็นมงคลเป็นกุศลเป็นประโยชน์ไม่ใช่ได้รับ สิ่งที่เป็นโทษภัยเป็นความเสียหาย อาเซียน น่าจะมีคนดีไม่น้อย ก็น่าจะมีคนดีไม่น้อย ที่จะให้ท่านนั้นได้แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหรือร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานนะจริงๆนะในอาเซียนนั้นมีคนดีไม่น้อยหรอกเพราะนั้นอาเซียนเราอยู่มาไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะเพราะฉะนั้น ท่านลองหาดูหน่อยนะถ้าอาเซียนไม่มีคนดีเลยเนี่ยนะ หาคนดีไม่ได้เลยนั้นก็หมายความว่าถึงคราวบรรลัยของอาเซียนแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอาเซียนก็บรรลัยพอดีแต่จริงๆแล้วในอาเซียนมีคนดีมากมายที่เป็นคนซื่อสัตย์เสียสละมีความรู้ความสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับอาเซียนในประเทศไทยเราก็มีคนดีไม่น้อยนะในประเทศท่านก็มีคนดีไม่น้อยหรอกในอาเซียนเองก็มีคนดีไม่น้อยนะท่านลองใช้ความรู้ความสามารถของท่านตรวจสอบดูหน่อยนะที่ผ่านมาข่าวคราวจะผิดพลาดหรือไม่ นะอย่างนี้เป็นต้น นะ และเราเป็นชาวพุทธนะในส่วนตัวของชาวไทยมีทั้งชาวพุทธคริสต์นะอิสลามนะศาสนาต่างๆนั้นนะ มีความรู้ตรงกันอยู่อย่างหนึ่งว่านะคนดีจะคบคนดีนะคนชั่วจะคบคนชั่วธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย นะถ้าท่านคบคนชั่วที่คนไทยมั่นใจว่าคนคนนั้นเป็นคนชั่วแล้วท่านก็คบคนชั่วมันต่อว่าท่านก็คือคนชั่วด้วยกันใช่ไหม แต่ ถ้าท่านคบคนดีที่คนไทยเคารพนับถือ คนอาเซียนคนในโลกเคารพนับถือ ท่านก็แสดงว่าท่านก็เป็นคนดีด้วยกันใช่ไหม งานนี้สิ่งนี้ จะเป็นข้อยืนยันว่าท่านเป็นคนดีหรือคนชั่วนะท่านเป็นคนดีหรือคนชั่วนะ ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย นะถ้าท่านเป็นคนดี ท่านจงคบคนดี ถ้าท่านเป็นคนชั่ว ท่านก็จงคบคนชั่วให้โลกรู้ไปเลยว่าท่านเป็นคนชั่วใช่ไหม แต่ถ้าท่านเป็นคนดีท่านก็คบคนดีให้โลกรู้ไปเลยว่าท่านเป็นคนดีใช่ไหม เราก็ต้องการตรวจสอบเหมือนกันแหละ ว่าท่านเป็นคนดีหรือคนชั่วเพราะถ้าท่านเป็นคนชั่วเราก็จะไม่คบกับท่านเช่นเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้าท่านเป็นคนดีเราก็ยินดีคบหาสมาคมกับท่านใช่ไหม วิธีการที่จะดู ว่าท่านเป็นคนดีหรือคนชั่วมันก็อยู่ที่ว่าท่านคบคนดีหรือคนชั่วใช่ไหม นี่แหละมันก็จะเป็นสิ่งบ่งบอกนะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย ถ้าท่านคบคนชั่ว ท่านก็เป็นคนชั่ว ถ้าท่านคบคนดีท่านก็เป็นคนดีใช่ไหม เราอยากให้กำลังใจท่าน นะได้คบกับคนดีเพื่อที่จะเป็นสง่าราศีกับมาเลเซีย นะกับประเทศไทยกับอาเซียนเราจะได้ไม่อายใครในโลกนี้ใช่ไหม เราจะได้ยืดอกได้ว่าเราเป็นคนดีปรารถนาดีต่ออาเซียนและต่อโลกใช่ไหม ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับได้นะทบทวนนะข้อมูลต่างๆของคุณทักษิณหรือแม้แต่คนอื่นๆแล้วแต่งตั้งคนดีนะคนมีความรู้ความสามารถคนซื่อสัตย์เสียสละที่แท้จริงนะไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ของประธานอาเซียนหรือที่ปรึกษาใดๆก็แล้วแต่การสานพลังกันก็ตามนะการสานพลังกันกับทาง ประเทศใดๆก็ตามกับทางอาเซียนหรือในโลกก็ตามนะขอให้ท่านได้นะ มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครเป็นคนชั่วแล้วก็เลิกคบคนชั่วแล้วขอให้ท่านมีข้อมูลชัดเจนนะว่าใครเป็นคนดีและขอให้ท่านได้คบคนดีนั่นจะนำประโยชน์สุขที่แท้จริงมาสู่ประเทศมาเลเซียประเทศไทยประเทศอาเซียนและทั่วโลกได้ ก็ พวกเรานะคปท.ศปปส.กองทัพธรรมและมวลชนคนดีในประเทศไทยก็ขอส่งกำลังใจให้นะ ประธานอาเซียนนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้นะมีดวงตาเห็นธรรมนะมีแสงสว่างนะมองเห็นคนดีในอาเซียนและคบหากันสร้างความเจริญรุ่งเรืองต่อไปขอบคุณครับ